สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาสอนวิธีกรอกข้อมูลส่วนบุคคลกันนะครับโดย คลิปนี้จะเป็นการทำผ่านแอปพลิเคชันนะครับก่อนอื่นครับเลือกไปที่บัญชีครับ จากนั้นครับเลือกข้อมูลส่วนบุคคลครับ แล้วก็เลือกไปที่ข้อมูลส่วนบุคคลอีกครั้งครับ ต่อมาครับกดไปที่โปรดระบุข้อมูลพื้นฐานครับ จากนั้นกรอกนามสกุลและชื่อครับ รวมถึงกดเลือกวันเดือนปีเกิดครับ ชื่อและนามสกุลวันเดือนปีเกิดเนี่ยต้องตรงตามบัตรประชาชนนะครับ เมื่อกรอกครบเรียบร้อยครับให้กดตกลงได้เลยครับ มาดูวิธีกรอกหมายเลขโทรศัพท์กันบ้างนะครับเลือกไปที่หมายเลขโทรศัพท์ครับ แล้วก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยครับ เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วครับให้กดรับรหัส OTP ครับ ซึ่งคุณลูกค้าจะมีเวลาในการกรอกรหัส OTP เนี่ย5 นาทีนะครับเมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดตกลงได้เลยครับ ต่อมาเป็นการกรอกอีเมลครับเลือกไปที่อีเมลนะครับ แล้วก็กรอกอีเมลของคุณลูกค้าได้เลยครับ จากนั้นครับกดรับรหัส OTP ครับเพื่อยืนยันนะครับ เมื่อได้รับรหัส OTP ครับมีเวลา 5 นาทีในการกรอกนะครับเมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วก็กดตกลงได้เลยครับ มาถึงการกรอกข้อมูลบัญชีธนาคารครับเลือกไปที่ข้อมูลบัญชีธนาคารครับจากนั้นกดเพิ่มบัญชีธนาคารครับ กรอกนามสกุลชื่อจริงและเลือกธนาคารรวมถึงกรอกหมายเลขบัญชีของคุณลูกค้านะครับ โดยชื่อจริงและนามสกุลครับต้องตรงกับชื่อจริงและนามสกุลที่คุณลูกค้าสมัครไว้กับทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ จากนั้นกดรับรหัส OTP ครับ คุณลูกค้าจะมีเวลา 5 นาทีในการกรอกรหัสยืนยัน OTP นะครับจากนั้นก็กดยืนยันได้เลยครับ เพียงแค่นี้ครับการเพิ่มบัญชีธนาคารก็จะเสร็จสมบูรณ์